สวัสดีค่ะ SP พรพร Family พามาชมก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ของแอด pumpui ปลากระป๋องค่ะ สั่งแบบพิเศษมาดูกันค่ะว่าพิเศษขนาดไหน
เนี่ยค่ะปรุงแล้วเป็นแบบนี้แหละ นี่น่องนะคะ สุดแซ่บ ก๋วยเตี๋ยวไก่ น้ำตกนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ แซ่บๆเด้อ เส้นหมี่ขาวค่ะ น่องไก่ค่ะ ตีนไก่ เลือดหมู แล้วก็ข้อไก่ค่ะ ที่สำคัญนี่ค่ะข้อไก่ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ เลือดไก่ข้อไก่เนาะ แซ่บๆ ดูซิมันมีกี่ตีน2 ตีน พี่เขาตักให้ทั้งหมด มีทั้งหมด3 ตีน 3 ตีน 3 น่องนะคะ แซ่บจริงๆมีเนื้อไก่ฉีกด้วยค่ะในนี้ โปรตีนเพียบ คาร์โบไฮเดรตระดับหนึ่ง เกลือแร่ระดับหนึ่ง แซ่บๆค่ะมาแซ่บด้วยกันนะคะ แทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเลยค่ะใส่แต่พริกอย่างเดียวนะคะ นี่จะเป็นน่องไก่ค่ะ
ขอขอบพระคุณแอด pumpui ปลากระป๋องนะคะ กับคลิปวิดีโอก๋วยเตี๋ยวไก่ พิเศษจริงๆค่ะ พิเศษไก่แน่นๆเลย แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ